我掉鎖匙，你開一開啊，
อันนี้เป็นการ <coughs> ปลูกพืชในระบบ Hydroponic นะฮะ
上高啊！
อันนี้ คือต้นมะกรูดที่ผมปลูกอยู่ในน้ำ ส่วนดินที่เห็นนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะไปเลี้ยงลำต้นของต้นมะกรูด เพียงแต่เป็นเพื่อเป็นการยึดต้นมะกรูดเท่านั้นนะฮะ ส่วนอาหารนั้นมันได้มาจากในน้ำโดยตรง นะครับ ให้สังเกตดู อันนี้ผมใส่ แอร์ปั๊มเข้าไปเพื่อให้น้ำมันใสแล้วก็ไม่ให้เกิด เชื้อ ตะไคร่แล้วก็แบคทีเรีย แล้วก็เป็นการให้ออกซิเจนกับน้ำกับ รากของต้นไม้ด้วยนะครับ ส่วนอาหารนั้นผมให้ เป็น ฟู้ดแพลน เข้าไปใช้ส่วนผสมตาม ในกล่องที่เขาให้มานะครับ ซึ่งวิธีนี้ได้ผลมาก ตอนนี้ผมใช้เวลาปลูกมาประมาณ 3 ปีกว่า นะครับ แล้วอันนี้เป็นต้น กระเพรา ที่ปลูกในน้ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ที่เห็นอยู่ในขวดคือ เป็นการทดลองแบบใหม่คือปลูกต้นไม้ คือพูดง่ายไม่ใช่ปลูกต้นไม้ปักชำต้นไม้ในระบบสูญญากาศคือ ใช้ใส่ในขวดแล้วก็อัดฝาปิดฝาให้แน่นไม่ให้มีอากาศเข้าออก แล้ว ขวดนี้เป็นต้นมะกรูดส่วนอันนี้เป็นต้นมะนาวเหลือง นะฮะ มะกรูดนี้ผมตัดกิ่งมาแล้วก็ปักใส่เข้าไปข้างในขวด อันนี้เห็นจากวันที่ ก็ใช้ตอนนี้เวลา2 เดือนกว่าแล้ว ใบยังเขียวสด เหมือนเดิมไม่มีการ ร่วงโรยจากกิ่งของมันเลย ส่วนอันนี้ นะฮะที่ผมจะให้ดูนี่ อันนี้เป็นต้นพลูคาว นะฮะ ใช้ระบบน้ำเหมือนกัน จะเห็นได้จากรากแล้วก็ลำต้นนี้ จะเจริญเนี่ยงอกอยู่ข้างในขวด นะฮะ ส่วนพวกดินนี้คือเป็นการแค่ยึดลำต้นให้ลำต้นอยู่เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าให้อาหารได้จากดินไม่ใช่อาหารได้จากในน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ออกมาดูข้างนอก อันนี้เป็นผัก สลัด ซึ่งผมได้มาจากที่โรงแรม เขาทิ้งแล้วผมก็เอามา ลองเอามาปลูกดู ตอนนี้อายุได้ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว นะฮะโดยที่ไม่ได้ใช้ดินเลย ใส่ในน้ำแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็เอา หินใส่เข้าไป มันก็อยู่ได้เจริญงอกงามดี ส่วนอันนี้เป็นต้นกระเพรา นะฮะ ก็รากออกงอกงามเหมือนกัน แล้วสังเกตดูจะมีมดอยู่ นะฮะมดอยู่ตรง ตามลำต้น นะฮะ ซึ่งมดนี้ผมจะไม่ ไล่มันฆ่ามันเพราะว่า ผมคิดว่า มดนี้เป็นการช่วยกำจัดพวกเพลี้ยและแมลงให้ผมด้วย นะฮะเดี๋ยว ให้มาดูระเบียงข้างนอกบ้าน นะครับ อันนี้เป็นต้นตะไคร้ แล้วก็พลูคาวแล้วก็ผักหวาน แล้วก็กระเพรา นะพวกนี้ปลูกในน้ำหมด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรากข้างในผมจะขึ้นมาให้ดู เห็นไหมครับ รากนี้เยอะมากเลย นะฮะ ข้างล่างนี้รากหมดเลย นะครับ แล้วอันนี้เป็นใบย่านางก็ใช้น้ำเลี้ยงเหมือนกัน อันนี้ต้นพริก ขั้นทดลองแล้วปลูกในขวดใน ขวดพลาสติก นะฮะ ถ้าใครอยากรู้วิธีปลูกว่าปลูกยังไง ให้ถามรายละเอียดผมมาผมจะบอกให้ อันนี้ต้นมะกรูดก็เลี้ยงด้วยน้ำเหมือนกัน น้ำอยู่ข้างในกระถางนั้น ในต้นพริก นี่พวกพริกนี้เลี้ยงในน้ำหมดส่วนที่เห็นใบมันเหี่ยวเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวแล้ว ผมคิดว่าอีกสัก2 อาทิตย์ผมต้องเอาเข้าย้ายเข้าข้างใน อันนี้ก็ต้นมะกรูดเลี้ยงด้วยน้ำเหมือนกันนะฮะ สังเกตว่างาม เนี่ย อันนี้เป็นต้นเราก็เลี้ยงด้วยน้ำ ออกดอกออกใบดี อันนี้เป็นราก อันนี้ผมใช้หม้อกาแฟที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาใส่น้ำก็ออกมาสวยงามดี ส่วนใหญ่ผมจะใช้ระบบรีไซเคิลหมดนะฮะ โอเค ถ้าใครสนใจ อยากรู้รายละเอียดวิธีการก็ติดต่อผมมาทาง Facebook นะครับ ขอบคุณที่แวะชมครับ สวัสดีครับ